แม่บ้านจิงโจ้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริก ที่จะใช้กินกับ ปลานะคะ แต่ก็ไม่เชิงจะเป็นซีฟู้ด แต่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวๆธรรมดานะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แต่จะไม่ใส่น้ำปลานะ เอ้ย จะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ จะใส่น้ำปลาแทนค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่แม่บ้านจะใช้ก็คือ อันนี้เป็นพริกนะคะ วันนี้อากาศเย็นแม่บ้านขี้เกียจออกไปเก็บข้างนอก ก็ใช้พริกแช่แข็งที่แม่บ้านมีในช่องฟรีซนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมค่ะ ก็มะนาวนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นหอมที่ตัดมาตะกี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล แล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ เรามาตำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกแม่บ้านก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปแกะเปลือกเขานิดนึงนะคะ ใส่อีกสัก กลีบ วิธีแกะเปลือกกระเทียมนะคะ ถ้าไม่ผ่ากลางอย่างนี้แล้วก็แกะเข้าออกนะคะ ก็จะง่ายค่ะ ผ่าข้างหลังแล้วก็แกะออกก็ง่าย แต่ว่าถ้า จับให้ง่ายกว่านั้นก็คือเราใส่ลงไปในครกนะคะ ค่ะ ตำเข้าไปนิดนึงแค่นี้ค่ะ เขาก็จะออกมาละ เนี่ยค่ะ แม่บ้านก็ใส่ไป4กลีบนะคะ พอแล้วกระเทียม ทีนี้จะใส่พริกนะคะ ใส่พริกไปสัก6เม็ดนะคะ อันนี้ก็4 5 6 ใส่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน ทำเยอะหน่อยก็ดี ใส่สัก10เม็ดแล้วกัน 6 7 8 9 ใส่10เม็ดนะคะ ก่อนที่เราจะตำนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยให้เขาครกเขามีความหนืด และพริกก็จะได้ไม่กระเด็นนะคะ เหมือนการปรุงรสไปในตัวด้วยค่ะ ทีนี้เราก็จะตำนะคะ แม่บ้านจะไม่ตำแหลกมากนะคะ เพราะว่าจะได้เนื้อสัมผัสที่ มีเนื้อสัมผัสมากนะคะ เนี่ยนะคะแม่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้แม่บ้านก็จะมาปรุง เขานะคะ น้ำมะนาวกับน้ำปลาแม่บ้านใช้เท่ากันนะคะ ก็กะเอานะคะ แต่ว่าน้ำมะนาวกับน้ำปลาก็ในปริมาณที่เท่ากันค่ะ หรือใครจะ ปรับลดลงตามใจชอบก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแม่บ้านชอบรสแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็ใส่ไป ใส่ไปอีกเนาะ เยอะๆเลย มะนาวที่นี่ไม่มีเม็ดนะคะ ก็บีบลงไปได้เลย แม่บ้านก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ช้อนชาหนึ่งเต็มๆนะคะ น้ำมะนาวตะกี้คงได้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ แม่บ้านก็จะใส่น้ำตาลลงไปสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะคนให้เขาละลายนิดนึงนะคะ หลังจากคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสกันนะคะ แซ่บสะใจ อร่อยแล้วค่ะ แต่ว่ แม่บ้านจะเติมอะไรดี น้ำปลานิดนึงนะคะ แม่บ้านจะใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะกระเทียมดอง จะใส่แต่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ พอเลย อร่อยแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน้ำพริกของเรา ตอนนี้น้ำพริกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะโรยหอมลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ รับรองแซ่บจี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ